สวัสดีครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพากันอ่าขับรถเล่นนะครับถนนมิตรภาพไปสุดอยู่ฟาร์มโชคชัยล่ะครับผมอ่าตอนกลับอาจสิมาแวะเบิ่งอั่นเขื่อนนะครับเขื่อนอั่นลำตะคองนะครับที่เฮายามเฮาอั่นมาจากไอ้กรุงเทพนะครับอยู่อยู่ซ้ายมือนะครับเคยเคยแวะกันบ่ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิลองแวะเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะว่าบรรยากาศข้างในมันเป็นจั่งใดเป็นตาเที่ยวบ่เป็นตาพักรถบ่หรือว่าจอดแวะกินข้าวกินน้ำจั่งซี้นะครับเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็สิถ่ายบรรยากาศ บริเวณเขื่อนมาให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะอ่าครับผมเดี๋ยวเบิ่งติดตามการเดินทางของเรามื้อนี้ครับเราอาจจะไป ตอนนี้เราอยู่ไอ้ลำปลายมาศครับเราก็จะใช้เส้นทางไอ้ไปโคราชเนี่ยครับจะเป็นเส้นใหม่นะครับที่เพิ่งที่เพิ่งเฮ็ดเสร็จนะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับลองเบิ่งว่าระยะเวลาจากลำปลายมาศไปโคราช มันสิเร็วขึ้นบ่นะครับในการขับรถนะครับผมแล้วก็แล่นบนถนนมิตรภาพแหล้วครับผม บรรยากาศสวยๆบนถนนมิตรภาพนะครับเนาะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งโอเคครับผม ไปกันเลยครับ
นี่ โอ้ ยังตามมาคอนเทนต์อยู่ อุ้ย
แต่ว่าอันตัวแถมโต
โอ้เรื่องตัวแถม ตัวแถม ลูกพี่
เฮ้ยมึงก็มาลงมาถ่ายคลิปอ่ะ
แม่งหาร้อยก็เห็นดีๆนะลูกพี่
บ่เห็นมันก็อยู่ในรถนี่แหละเฮ้ย
เป็นจังหวะแต่มัน
นี่นี่ให้ตัวแถมน่ะ
แล้วมันอยู่ใส่สันดิ
ใช่
นั่นดิ
เห็นทางพอดีวะเนาะ
เออเจ้าไปไหน แค่นั้น เฮ็ดไปแต่มันมัน อ๋อเปลือง ค่าแต่จูบเงิน เขาก็สิมองมาวิวนี่ไงหนุ่ม นี่เขาสิไปตรงตัวหนังสือน่ะ เนี่ยเขาสิขึ้นเขาลูกนี้ไป แล้วก็ไปตรงสันเขื่อนนั่น เดี๋ยวพากลับ
มี ตำบักหุ่งขายบ่
เฮ้ยผู้อึดไก่ย่างห้าดาว
อีหลีน่ะ
เดี๋ยวกูพาไปถ้ากูไม่เคยไปเดี๋ยวกูอยากไป อาจจะไปตรงตรงตัวหนังสือเขื่อนลำตะคองไง
โอ้อีหลีน่ะ
แมน กูศึกษามาแล้วแต่กูท่านมีโอกาสเลี้ยวสิ
เออกูก็บ่ได้มีโอกาสถ่ายรูปเที่ยวเลยต้องมีแต่ขับ
หูอือ
กูถ่ายรูป มึงเขามีโอกาสได้เหรอมึง
อุ้ยกูทายจนเบื่อแล้วแถวนี้
อืมกูก็อยากได้ เอ้ยเขาจะเอาเจ็ตสกีไปยังวะ
ไปชลบุรี มาแถวนี้กูกระท่าเรียนไปแล้วขับรถไปพร้อมยังว่าไม่ได้สนรถจอตุด ค่าถ่ายรูป เจ็ตสกีก็มาจ้า
เอาไปขี่มากเลย
สงสัยไปยืมมาว่ะ มีหอมอไซค์
ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มโชคชัยนะครับผม
ก็ไม่ได้รูปผีเพียงไหนถอยถอยถอย
เออหรือว่าเขาปิดคนจังบ่หลายวะถ้าคนถ้าเปิดคนหลายก็ดี
มันมันธรรมดา
เขาได้เสียไหม
เออเดี๋ยวไปถ่ายทางผม ต้นเยี่ยงนี่
บอกเก็บ
เยาว่า
ซื้อล็อกรถก่อน
เออ
ผมหาพี่เลย
ชิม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 ไปบ้างนะ
ผลิตจากนมวัวแท้
เจ็ดสิบห้าบาท
เดี๋ยวก็หอมดีด้วยกัน ได้ไปเรื่อยๆ พรุ่งนี้วันดีขึ้นดีกับพ่อเปิดแล้วก็โพ โพสจ้า โอเคครับถ่ายทำ
จิบแฟแลภู
นี่
เขาบ่ได้เลย
มันต้องยังไงล่ะ
ตรงนี้หยิบว่ะ
ไม่ต้องไปถามเหรอวะ เข้าไปชมวิวอะไรยังไงผมไม่เคยมา ก็แนะนำหน่อย
ไปบอก
ดูไว้ สวัสดีครับเข้าไปได้อยู่ใช่ไหมครับ ว่าจะขึ้นไปตรงสันเขื่อนมันไปดูวิวได้ไหมครับ
ถ้าถ้าถ้าเดินเข้าไปได้อยู่ครับ แต่ว่าเขาห้ามเอาเอารถเข้าไป
ได้ครับได้ได้
ตรงตรงที่มีตรงสื่อ
ปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ขอบคุณมากครับปิดกี่โมง
ปิดทุ่มหนึ่งครับ
ครับ เดิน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 ขึ้นไปได้
กล่องตรงนี้เราบริการทุกอย่าง
เหยียบใส่แมงเลย
เอาไก่ย่างพรที่ถึงแล้ว
เหยียบใส่แมงเลย นี่ไงมุมที่เราอยากมาเลย ใช่หรือเปล่าว่าใช่จริงๆด้วย
แล้วว่ามา
นั่นดิสวมสื่อไหม
มาให้ไปทางไหน
เออ
ไม่ไปทางสอง
หัวหัว
เออขวาไป แต่รถเขาได้ห้องกับไปแม่ง
ถ้ามันรู้มันเนาะ
อืม
อ๋อยืนตามผู้แข่งกัน
น้ำอยู่ฝั่งนี้ไอ้นาย
เอาเป็นวัตถุปิดไว้ดิ
อืม
ฟ้าปิดไว้ดิครับปกติ
เลี้ยวขวา จอดรถนักท่องเที่ยว นี่
ก็ได้เนาะ
ไงไก่ย่างเต็มเลย
โอ้แต่ว่าคือจังบ่เป็นแต่มีคนกินเถอะ
ไก่ย่างพรทิพย์
แสดงว่าบ่แซ่บได้ถ้าบ่มีคนกิน
โบราณมันยังไม่ได้ถึงช่วงคนมา
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนลำตะคองนะครับ ถ้าเรามาจากกรุงเทพนะครับ ก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ อยู่ติดถนนมิตรภาพนะครับเป็นครั้งแรกที่ เราได้แวะเข้ามาในเขื่อนลำตะคองนะครับ นี่ครับจะเป็น บรรยากาศนะครับที่เขื่อนลำตะคองครับ นี่จะพาเดินชม วิวครับผม สวยๆนะครับ ใครผ่านมาทางถนนมิตรภาพนะครับ ก่อนเข้าโคราชนะครับแวะมาที่เขื่อนลำตะคองดูครับบรรยากาศดีครับผม โอ้ โอ้ บรรยากาศ เขื่อนลำตะคองครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู
ห้ามขับรถอ่ะ
บริเวณสันเขื่อนนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ได้มาแวะที่เขื่อนลำตะคองนะครับนี่ครับ ครั้งแรกเลยครับ ขับรถผ่านมาหลายปีครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินบนสันเขื่อนนะครับ ตรงนี้จะมีร้านอาหารด้วยนะครับ เราเป็นที่ออกกำลังกายนะครับ ผม บรรยากาศดีมากเลยครับ
ได้ลูกได้
บริเวณเขื่อนลำตะคองนะครับ เราจะไปเดินบนสันเขื่อนนะครับ เย่ เนี่ยบริเวณสันเขื่อนนะครับลำตะคองครับผม จะมี มีด้านหลังครับ ระบายน้ำออกครับผม ฝั่งนู้นเป็นภูเขานะครับ ตรงที่มีกังหันลมนี่น่าจะเป็นตรงเขาเจ๊เที่ยงนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับผม
ถามว่าร้อนไหม
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราเที่ยวสองที่ฟาร์มโชคชัยแล้วก็ที่เขื่อนลำตะคองนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราไปเที่ยวกันที่ไหนเราถ่าย มาลงให้ดูอีกนะครับผม
มาฝากเพื่อนๆ
ขอบคุณครับ แล้วก็ใครดูแล้วก็กด ติดตามนะครับผม
อย่าลืมกระทืบไลค์
กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
มือต้องใส่ฟิวยักหน่อย